สวัสดีครับ นี่คือควันหลงศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร อาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม วันนี้พูดถึงคู่เอก บทวิเคราะห์ของหงแดงนะ คู่เอกศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร พลาดเป้า ฉลามดำ นายกเอท่าสาราชิงแชมป์ว่าง 122 วันนี้เจอสิงห์ดำกาแฟโฟกัส เกมการชกตื่นเต้นเร้าใจ สุดท้ายนะ ก็เป็นฉลามดำคว้าแชมป์อย่างสวยหรู วันนี้หงแดงมีเรื่องดีๆ อยากจะมาเล่าถึงสอโชคมีชัย และฉลามดำนายกเอท่าสลา บทวิเคราะห์ของหงแดงนะ พลาดเป้า พลาดจังเบอเริ่มเลย FC หงแดงทักเข้ามาเยอะเหลือเกินบอกว่า อาจารย์หงแดง ฉลามดำมันเก่งนะ อาจารย์หงแดง ฉลามดำเนี่ยของเขาดีจริงๆ อาจารย์หงแดง ฉลามดำเนี่ย วินัยดีเยี่ยม หงแดงมองอีกมุมหนึ่งนะ มองฉลามดำอีกมุมหนึ่ง เรื่องของฝีไม้ลายมือเป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของดวงอะ คนที่เป็นนักชกยอดเยี่ยม ไม่ว่าสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา ไม่ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ไฟแรกที่ชกนะ เหมือนมีอาถรรพ์ส่วนมากจะแพ้ แต่วันนี้นะ วันนี้ฉลามดำหักปากกาเซียน วันนี้ไม่มีตื่นเต้น ไม่มีตกใจ อาวุธแต่ละลูกแต่ละดอก สุดขั้ว หงแดงขอคารวะ FC ชอบนะ กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มวยคู่ชิงแชมป์122 ราชดำเนินนะ ฉลามดำเจอสิงห์ดำ วันนี้เป็นการชกที่พิกัดนอก 119 การชกที่พิกัดนอกนี่ไม่มีใครเหลื่อมไม่มีใครได้เปรียบ ทุกคนมองว่าฉลามดำมีโอกาส สิงห์ดำมีโอกาส การชกในวันนี้นะ โอ้โห ขอบอกว่า 1 2 3 มองว่าเบียดคู่ขี้สูสี แต่ยก 4 นะ ยก 4 เนี่ย ฉลามดำโชว์ skill โชว์ skill ของการเป็นยอดมวย โชว์ step ของการเป็นยอดมวย โชว์จิตวิญญาณของการเป็นยอดมวย ไม่มีตื่นเต้นไม่มีตกใจนะยก4เนี่ย คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเล่นในไม่มีตกใจ ดักถีบซ้ายวางแข้งขวาดักถีบซ้ายวางแข้งขวา คู่ต่อสู้กระเด็นกระดอน ถีบแต่ละลูกถีบแต่ละดอกโอ้โหมันเต็มไปด้วยคุณภาพ จังหวะการเลือกถีบเนี่ย เลือกถีบขณะที่คู่ต่อสู้ เลือกเดินเข้ามาเดินแบบไม่ระวังตัว โอ้มันเป็นน้ำหนักทวิน2ทวิน3ทวิน4นะคูณ2คูณ3คูณ4คู่ต่อสู้กระเด็นกระดอนถีบสุดท้ายนี่นะจุก แล้วตามเข้าไปชาร์จ อีกหนึ่งชุดสุดท้าย กรรมการยุติการชกนะโบกมือ bye bye ฉลามดำสะใจมากโอ้โหกองเชียร์สะใจมากลงจากอัฒจันทร์นะโอ้โหวิ่งกรูขึ้นมา ตูด สอโชคมีชัยโอ้โหทีมงานกระโดดโลดเต้นขอบอกว่าฉลามดำวันนี้สุดยอดมาก อีกอย่างหนึ่งพูดถึงค่ายสอโชคมีชัย ค่ายสอโชคมีชัยนี่ค่ายยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย การทำมวยของค่ายสอโชคมีชัยนาทีนี้ขอบอกว่าดีสุดๆเทรนเนอร์แต่ละคนนะของสอโชคมีชัยไม่ว่าสตอเกตวิเชียร หลายๆคนนะ ทำมวยอย่างมีวินัย ดูแลมวยนะไม่ให้มีปัญหาเรื่องของน้ำหนัก ทำงานอย่างมืออาชีพ ก่อนชกแต่ละไฟแต่ละชุด เช็คเทปคู่ต่อสู้ อาวุธ แก้กัน นี่ทีมงาน ค่ายมวยคุณภาพอีกค่ายหนึ่งของเมืองไทย ต้องขอชมเลยนะวันนี้ต้องขอชม บทวิเคราะห์ของหงแดงแม้จะพลาดเป้า แต่ก็เป็นเพียงข้อคิด แง่คิด วันนี้เราต้องยอมรับ ว่าฉลามดำ ค่ายสอโชคมีชัย เขาสุดยอดจริงๆนี่คือควันหลงศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ